ดวงประจำวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 โดดเด่นมั่นคงเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงอย่างไร มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงโชคชะตาวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของชีวิตมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไร เรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ปัญหา อุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิต โชคลาภวาสนาโอกาสดีๆ จะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้การงาน มั่นคงโดดเด่นเป็นพิเศษด้วยนะครับ เพียงแต่ว่า มีเหตุมีเรื่องที่ควรระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ10ไม้เท้า เรื่องของโอกาสการงานวันนี้โดดเด่นมั่นคงเป็นพิเศษ ไม่ว่าท่านจะทำงานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระนะครับจะได้รับงานสำคัญบริหารดูแลงานใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่าท่านอาจจะมีตำแหน่งเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ก็จะเป็นอาชีพอิสระที่จะได้รับงานเข้ามาในวันนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นราชาดาบในเรื่องของการจัดการปัญหาวันนี้แนวทางชีวิตทั่วๆไปยังต้องเจออุปสรรคยังต้องมีเรื่องให้จัดการให้แก้ไขนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์สติปัญญาความเข้มแข็งของจิตใจบวกกับประสบการณ์ชีวิตก็ยังเป็นส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับเพียงแต่ว่าเจออุปสรรคเจอปัญหาต้องแก้ไขด้วยคำว่าเหตุผลและใจเย็นๆนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับเป็นเดทนะครับเป็นเรื่องที่ควรระวังเกี่ยวกับสุขภาพหรือไม่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของที่อยู่ที่ทำงานด้วยในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ สำหรับในส่วนนี้นะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับเป็น2ดาบเป็นเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการตกลงเรื่องของการงานจะมีโอกาสดีขึ้นมาจะมีสัญญาว่าจ้างใหม่ๆจะมีการติดต่องานที่ได้รับความสำเร็จมีโอกาสมีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องขอบอกว่าต้องทำด้วยความรอบคอบใจเย็นๆมีเหตุมีผลระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสดีในเรื่องของการงานสร้างงานสร้างอาชีพให้โดดเด่นให้มั่นคงขึ้นไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวงานประจำอาชีพอิสระนะครับจะมีงานใหม่ๆเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับเรื่องของปัญหามีเรื่องต้องจัดการต้องแก้ไขรวมทั้งเรื่องของสุขภาพยังเป็นสิ่งที่ควรระมัดระวังนะครับวันนี้ความรักอาจจะยังไม่สมหวังไม่ลงตัวนะครับแต่อย่างไรก็ตามโชคลาภอยู่ที่การติดต่อการสร้างงานสร้างอาชีพท่านอาจจะมีการใช้สื่อออนไลน์ในการที่จะสร้างอาชีพมากขึ้นติดต่องานประสบความสำเร็จนะครับมีเจรจามีการทำสัญญาใหม่ๆการซื้อการขายเปิดขึ้นมีรายรับรายได้ที่ดีขึ้นมาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ต้องทำงานด้วยความรอบคอบป้องกันข้อผิดพลาดหรือไม่ก็ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้มีดวงของ The Sun มีดวงตะวันที่ผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นปัญหาจะประสบความสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น8ถ้วย8ถ้วยคือโอกาสสำหรับชาววันจันทร์ที่เจอปัญหาเจออุปสรรคท่านจะมี การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแก้ไขปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้เส้นทางของการงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับคนที่รอคอยงานมีโอกาสที่จะได้งานทำคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงงานก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับอาจจะหมายถึงการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานเข้ามาในช่วงนี้ด้วยเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมเรื่องของการเงินก็มีแนวโน้มที่ดีเช่นเดียวกัน ที่ท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาของการเงินได้มีรายรับมีผลประกอบการมีกำไรเงินที่รอคอยอยู่มีโอกาสจะได้รับนะครับเรื่องของความรักก็มีโอกาสดีในการที่จะแก้ไขปัญหาของข้อผิดพลาดเรื่องของความขัดแย้งกรณีไม่เข้าใจซึ่งกันและกันวันนี้ปรับความเข้าใจกันได้หรือว่าท่านที่กำลังรอคอยความรักแบบรู้สึกว่ากังวลอยู่ในช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับส่วนสุขภาพก็จะเริ่มดีขึ้นคนที่มีปัญหาสุขภาพก็จะได้รับการเยียวยารักษาให้ฟื้นฟูสุขภาพได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น The Sun เป็นดวงตะวันที่ผ่านพ้นอุปสรรคคลี่คลายปัญหาพลิกสถานการณ์ที่ไม่ดีให้กลับมาดีมีความโดดเด่นมีความมั่นคงขึ้นอาชีพของท่านก็จะดีขึ้นเปลี่ยนแปลงงานหรือไม่ก็จะก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นในหน้าที่ของการงานผ่านพ้นอุปสรรคได้มีชื่อเสียงมีอำนาจบารมีมีความสำเร็จที่ลงตัวมากไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องราวชีวิตทั่วๆไปด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น9ไม้เท้านะครับเรื่องของงานยังมีงานที่มันเติมเข้ามาเพิ่มเข้ามาอาชีพเสริมอาชีพอิสระก็จะตามเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจจะมีปัญหาคือการจัดการบริหารการดูแลเรื่องเวลาเรื่องของการทำงานนะครับเพราะว่างานจะเยอะเป็นพิเศษในช่วงนี้รวมทั้งภาระหน้าที่รับผิดชอบงานเดิมๆที่ยังต้องทำอยู่ก็ยังต้องดูแลต่อไปนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนา โอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นราชาถ้วยนะครับโชคลาภมาจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้ข้อแนะนำให้แนวทางที่ดีขึ้นมีส่วนที่จะส่งให้ท่านได้รับความสำเร็จนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้เส้นทางของดวงอาทิตย์เส้นทางของ The Sun ที่จะผ่านพ้นปัญหาแก้ไขปัญหาผ่านสถานการณ์วิกฤตพบกับโอกาสใหม่ๆไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักนอกจากนี้จะมีความสำเร็จที่พร้อมนะครับพร้อมวันนี้มีความสมบูรณ์มีความมั่นคงมีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีอำนาจบารมีมีชื่อเสียงมีความพร้อมสมบูรณ์ของชีวิตนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้มีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ จะได้รับความสำเร็จพลิกเปลี่ยนชีวิตได้ดีมากๆส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Temperance นะครับวันนี้ชีวิตเหมือนสายน้ำที่เริ่มจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับจากจุดที่ไม่ดีจะผ่านพ้นอุปสรรคแก้ไขปัญหาได้สิ่งที่ดีๆก็จะไหลเข้ามาหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านนะครับการงานจะดีขึ้นคนที่รอคอยงานอยากจะเปลี่ยนแปลงงานมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้รอคอยงานจะสมหวังไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระนะครับเริ่มดีขึ้นเส้นทางของการเงินก็จะมีรายรับมีรายได้มีเงินหมุนเข้ามามีเงินไหลเข้ากระเป๋านะครับวันนี้เรื่องของความรักก็แบบค่อยเป็นค่อยไปท่านที่รอคอยความรักอยู่วันนี้ก็ถึงเวลาที่จะสมหวังนะครับแบบมีความหวังมีอนาคตที่ดีขึ้นครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นไพ่พระสังฆราชจุดเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับท่านที่เจอปัญหาสำหรับท่านที่เจออุปสรรควันนี้ผู้ใหญ่ให้โอกาสให้การสนับสนุนให้ข้อแนะนำบอกข้อคิดทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นหรือไม่พี่น้องชาววันอังคารก็จะสนใจศึกษาเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองสร้างโอกาสให้กับตัวเองสร้างบุญสร้างกุศลก็เป็นส่วนสำคัญด้วยเช่นเดียวกันเพื่อยกระดับพัฒนาจิตใจของท่านให้ผ่านพ้นให้เข้าใจปัญหาให้แก้ไขปัญหาถูกจุดแล้วก็จะพบโอกาสของคำว่าความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันอังคารครับเป็น อัศวินเหรียญนะครับวันนี้การเงินดีขึ้นนะครับมีรายรับมีรายได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับท่านที่รอคอยเงินก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น6ไม้เท้าชีวิตเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นรอคอยโชคลาภจะสมหวังรอคอยบรรยากาศใหม่ๆรอคอยการงานการเงินความรักมีโอกาสดีนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ได้รับความสำเร็จได้รับโอกาสแก้ไขปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้รวมทั้งเรื่องของบุญกุศล บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะส่งให้ท่านได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้เช่นเดียวกันนะครับชีวิตเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นผ่านอุปสรรคได้การงานการเงินความรักเริ่มดีขึ้นคนที่รอคอยเงินจะสมหวังนะครับรวมทั้งมีโอกาสใหม่ๆสิ่งดีๆโชคลาภเปลี่ยนแปลงเข้ามาหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันพุธครับวันนี้ชีวิตเปลี่ยนอย่างรวดเร็วมีเหตุการณ์มีสถานการณ์บางอย่างที่จะพลิกเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านนะครับแต่โอกาสด้านของการงานรายได้อสังหายังดีอยู่นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆหรือว่าข้อที่ควรระวังมีอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1สำหรับชาววันพุธคือแฮงแมนนะครับแฮงแมนคือการพลิกเปลี่ยนสถานการณ์ชีวิตเข้ามาอย่างรวดเร็วพลิกจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งกลับด้านจากที่ดีอยู่ก็อาจจะพลิกไปสู่จุดที่ไม่ดีจากที่แย่ก็อาจจะเปลี่ยนไปสู่จุดที่ ดีขึ้นอย่างรวดเร็วก็เป็นไปได้นะครับพี่น้องชาววันพุธวันนี้ก็เพื่อที่เราจะรับมือกับปัญหาต่างๆก็ขอให้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆอาจจะเกิดขึ้นมาทั้งสองด้านเหรียญมีสองด้านนะครับด้านที่เป็นบวกและด้านที่เป็นลบนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 2 เป็น 8 ไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาส แม้ว่าชีวิตเราเปลี่ยนนะครับแต่ว่าตรงจุดนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับคือเรื่องของโอกาสในการสร้างงานสร้างอาชีพขยายงานได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหรือไม่ก็จะพัฒนาตัวเองให้เติบโตให้มั่นคงขึ้นในเรื่องของอาชีพการงานนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับการด้านเกษตรอสังหาพัฒนาขึ้นมีโอกาสดีด้วยในช่วงนี้นะครับหรือว่าอาชีพอิสระก็จะโดดเด่นเช่นเดียวกันนอกจากนี้พี่น้องชาววันพุธยังมีแนวโน้มที่จะได้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เป็นการซื้อการขายที่ดินบ้านที่อยู่อาศัยทั้งหลายทั้งปวงด้วยและมีโอกาสในการที่จะได้รับอสังหาเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 3 เป็น 9 ถ้วยนะครับพี่น้องชาววันพุธครับวันนี้มีกิจกรรม มีการพบปะกับคนค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษอยู่ด้วยนะครับรวมทั้งการติดต่องานการเจรจาการตกลงมีคนเข้ามาเยอะในแวดวงชีวิตของท่านซึ่งจะมีทั้งจุดที่ดี และก็จุดที่ควรระวังด้วยนะครับดีคือได้งานมีการทำสัญญามีการเจรจาตกลงกันใหม่มีผลประกอบการที่น่าพอใจส่วนที่ควรระวังก็คือว่าคนที่เข้ามาในวงจรชีวิตตรงนี้ อาจจะมีบางคนมาด้วยความไม่ปรารถนาดีอาจจะทำให้ท่านเกิดข้อผิดพลาดด้วยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะทำสัญญาจะเจรจาจะตกลงเรื่องอะไรขอให้มีความรอบคอบรัดกุมป้องกันข้อผิดพลาดไว้ก่อนดีกว่านะครับรวมทั้งเรื่องของความรักที่อาจจะยังไม่ลงตัวนะครับอาจจะมีใครบางคนนะครับมีเข้ามามีปัญหาเรื่องของความรักเข้ามาแทรกอยู่ด้วยนะครับรวมทั้งเรื่องของสุขภาพก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้สำหรับคนที่เข้าไปอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันพุธนะครับเป็น8ดาบเป็นเรื่องที่ควรระวังภาระพันธะข้อผูกมัดสัญญาทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็อาจจะมีปัญหาได้รวมทั้งปัญหาสุขภาพนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงพลิกนะครับพลิกหลายๆรอบหลายๆตลบจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งค่อนข้างที่จะรวดเร็วเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดในการดำเนินชีวิตพี่น้องชาววันพุธควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทนะครับแต่ส่วนของด้านโอกาสวันนี้โอกาสเกี่ยวกับอสังหาโอกาสเกี่ยวกับการพัฒนาด้านที่อยู่อาศัยที่ดินโอกาสของการทำงานด้านการเกษตรโอกาสของการสร้างงานสร้างอาชีพใหม่วันนี้เติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นขยายได้รวมทั้งมีเรื่องของทรัพย์สินมีเรื่องของโอกาสที่จะได้รับอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินด้วยนะครับเรื่องของการพบปะกับผู้คนจะมีทั้งส่วนที่ดีและไม่ดีก็ต้องระวังในส่วนที่ไม่ดีนะครับการทำสัญญาการเจรจาการตกลงใดๆก็ตามขอให้ทำด้วยความรอบคอบความรักวันนี้อาจจะยังไม่ลงตัวสุขภาพก็อาจจะมีปัญหาได้เวลาที่เราไปทำงานหรือว่าไปพบปะคนเยอะๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็ต้องระวังนะครับรอบคอบป้องกันข้อผิดพลาดดูแลสุขภาพไว้ด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้ได้รับข่าวดีมีพรวิเศษมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งให้ท่านได้รับกับความสำเร็จมีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ6เหรียญนะครับวันนี้รายรับดีขึ้นมีเงินหมุนตลอดมีเงินได้มีรายรับมีสภาพของการเงินที่คล่องรับมาบางทีก็จ่ายออกไปเยอะเหมือนกันเป็นสะพานของการเงินเป็นสะพานของการสร้างบุญสร้างกุศลได้ดีสำหรับชาววันพฤหัสบดีครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นสเตรงนะครับนี่คือความเข้มแข็งประสบการณ์ชีวิต ก็ยังมีส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคแก้ไขปัญหาจัดการปัญหาต่างๆรวมทั้งมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์สร้างอะไรใหม่ๆเข้ามาคิดใหม่คิดดีแล้วก็สร้างได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับเป็น Judgment นะครับเรื่องของพรวิเศษวันนี้ได้รับข่าวดีได้รับพรวิเศษมีความสมหวังในสิ่งที่รอคอยข่าวของการงานอยู่วันนี้จะได้รับคนที่รอคอยงานจะมีงานเข้ามาได้งานทำ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระนะครับวันนี้จะมีคำสัญญาใหม่ๆเรื่องของการงานด้วยมีการว่าจ้างมีการอะไรที่มันดีขึ้นนั่นแหละการงานจะเติบโตมั่นคงมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเรื่องของการเงินวันนี้ก็ยังมีดีมีโอกาสที่จะได้รับเงินแก้ไขปัญหาของการเงินได้รับเงินเยอะๆเข้ามาด้วยนะครับคือมีความพอใจในเรื่องของทรัพย์สินรายได้นะครับเรื่องของความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีคนที่รอคอยความรักรวมทั้งความรักที่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับจะสร้างบรรยากาศที่ดีมีความสมหวังสิ่งที่ดีก็จะตามมาอีกมากมายทีเดียวนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นหนึ่งเหรียญนะครับวันนี้มีโชคลาภโดยเฉพาะโชคลาภทางด้านของการเงินนะครับวันนี้โชคดีรับเงินนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันนี้ดวงของคนที่จะสมหวังสิ้นสุดการรอคอยสิ่งใดที่ดีที่เลิศประเสริฐแล้วท่านจะได้รับในสิ่งนั้นนะครับอธิษฐานขอในสิ่งที่ท่านต้องการได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะส่งให้ท่านได้รับผลสำเร็จตามที่ต้องการการงานเริ่มดีขึ้นรอคอยข่าวเกี่ยวกับการงานก็จะมีข่าวดีๆมาด้วยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงการงานได้งานทำมีงานเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้นะครับการเงินก็ดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะรับเงินจำนวนมากๆแก้ไขปัญหาของการเงินได้เป็นสะพานของการเงินสร้างบุญกุศลเพื่อแผ่คนนั้นคนนี้ได้ดีมากด้วยนะครับเรื่องของความรักก็มีโอกาสจะสมหวังมีความรักมีความสงสารมีความเข้าใจที่ดีต่อกันมีสิ่งที่ดีๆตามมาพร้อมกับความรักในหลายๆรูปแบบด้วยนะครับวันนี้ยังมีโชคลาภที่ดีเกี่ยวกับการเงินเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ พี่น้องชาววันศุกร์เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ชีวิตอาจจะยังมีปัญหาบางด้านมีบางเรื่องต้องจัดการแก้ไขนะครับการตัดสินใจที่ดีแล้วท่านจะพบกับโอกาสใหม่ๆเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นราชินีดาบ เรื่องของการแก้ไขปัญหาบรรยากาศของชีวิตแนวทางการดำเนินชีวิตต่างๆวันนี้อาจจะค่อนข้างสับสนนิดนึงมีเรื่องต้องตัดสินใจปัญหาภายในครอบครัวก็หมุนเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นชาววันศุกร์วันนี้ต้องใจเย็นๆแก้ไขปัญหาด้วยสตินะครับอย่าใจร้อนการที่ท่านจะเลือกอะไรในวันนี้อาจจะหมายถึงอนาคตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเลือกแบบมีเหตุผลนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นเดอะมูนนะครับก็ต้องผ่านให้ได้ปัญหาความคลุมเครือความสับสนในใจการที่จะมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้เข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับค่อยคิดค่อยทำค่อยแก้รอให้บรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างขึ้นลมมันอาจจะยังไม่สงบเราคงฝืนทำอะไรไม่ได้ก็ต้องอดทนใจเย็นๆรอคอยการเปลี่ยนแปลงนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น2ถ้วยนะครับนี่บรรยากาศที่ดี มีปัญหาแต่ว่าบรรยากาศที่ดีก็ยังมีนะครับการพบปะกับผู้คนการเจรจาการตกลงเรื่องของการงานยังมีความเข้าใจที่ดีต่อกันนะครับมีคำว่ามิตรภาพที่ดีขึ้นเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันติดต่อเจรจาเรื่องของการงานก็จะได้รับความสำเร็จนอกจากนี้ความรักเริ่มดีขึ้นนะครับวันนี้เปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับจะผ่านพ้นอุปสรรคได้คนที่รอคอยความรักนะครับอาจจะมีปัญหาแต่ว่าเริ่มเข้าใจกันได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับมีสตาร์นะครับคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจากอุปสรรคจากปัญหาจากคลี่คลายจะเปลี่ยนแปลงไปอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมงานดีขึ้นการเงินดีขึ้นความรักก็จะเริ่มขึ้นชีวิตก็จะดีขึ้นมีสิ่งใหม่ๆมีสิ่งดีๆหมุนเข้ามามีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ดวงเหมือนกับว่าเราเจอปัญหาเราเจออุปสรรครอคอยจังหวะรอคอยโอกาสที่จะผ่านพ้นปัญหาต่างๆแล้วคลี่คลายปัญหาได้และโอกาสต่างๆก็จะเริ่มหมุนเข้ามานะครับมีความเข้าใจมีการติดต่อการสื่อสารการเจรจาด้วยความรู้สึกที่ดีงานก็จะตามมาการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นความรักเริ่มมีทิศทางที่ดีนะครับและนอกจากนี้คนที่รอคอยโอกาสรอคอยโชคลาภจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสิ่งดีๆโชคลาภเริ่มที่จะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์ครับวันนี้มีบรรยากาศใหม่ๆมีโลกใบใหม่ที่สดใสขึ้นกว่าเดิมจะมีโอกาสงานเงินความรักชีวิตทิศทางดีขึ้นส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1กันเลยนะครับเป็นสามไม้เท้าสามไม้เท้าคือการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจมีจังหวะวงจรชีวิตที่เริ่มก้าวไปข้างหน้า เรื่องของการงานวันนี้ก็จะมีการเจรจามีการที่เราจะตกลงกัน ในเรื่องของการทำงานมีสัญญาใหม่ๆที่จะตกลงกันได้การซื้อการขายการจัดจ้างทั้งหลายทั้งปวงก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นมีการลงทุนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับหรือไม่ก็จะรวมไปถึงการสร้างโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงาน อาชีพเสริมก็จะไม่เลวในช่วงนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับมีเงินหมุนเวียนเข้ามามีกำไรมีการลงทุนใหม่ๆเข้ามาความรักด้วยเริ่มที่จะเป็นจริงเป็นจังนะครับวันนี้ความรักเริ่มดีขึ้นนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น The World นะครับ The World คือโอกาสบรรยากาศที่ดีขึ้นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาก็จะผ่านพ้นอุปสรรคในช่วงนี้ชีวิตก็จะเริ่มสดใสขึ้นมีรอยยิ้มมีความสมหวังมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาการติดต่องานการเจรจาเรื่องของการงานก็มีโอกาสมีโชคมีลาภมีการที่เราจะได้รับความสำเร็จนะครับมีงานเข้ามาตลอดในช่วงนี้เรื่องของการเงินก็จะมีรายรับมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตขึ้นนะครับ แก้ไขปัญหาการเงินได้มีเงินหมุนเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับเรื่องของความรักก็จะเป็นทิศทางที่ดีขึ้นเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็น4เหรียญเรื่องของการดูแลการบริหารการลงทุนเรื่องของการเงินต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนของการทำงานด้วยความรอบคอบเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะทำให้ชาววันเสาร์เกิดความมั่นคงในเรื่องของการเงินต่อไปในอนาคตนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็น7ไม้เท้าวันนี้มีการแข่งขันมีกฎเกณฑ์มีการคัดเลือกโน่นนี่นั่นแต่ก็เป็นโอกาสของชาววันเสาร์ที่จะได้รับความสำเร็จนะครับโชคลาภมาพร้อมกับความมั่นคงในเรื่องของการงานและมีการเงินเข้ามาด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆมีบรรยากาศใหม่ๆพลิกชีวิตได้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ไม่ดีไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับการงานดีขึ้นมีการใหม่ๆเข้ามามีการทำสัญญามีข้อตกลงใหม่ๆเข้ามาด้วยการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นมีรายรับแก้ไขปัญหาของการเงินได้มีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับเรื่องของความรักก็จะดีเช่นเดียวกันนะครับเข้าใจซึ่งกันและกันคนที่รอคอยความรักก็เริ่มเข้าใจกันนะครับมีความสมหวังในเรื่องของความรักโชคลาภก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แม้ว่าจะมีการแข่งขันมีกฎเกณฑ์กติกาใดๆก็ตามนะครับท่านจะพบกับคำว่าสำเร็จนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคทิศทางแนวทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูได้ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขความสมหวังความมั่นคงร่ำรวยมีความรักที่ดีเข้าใจซึ่งกันและกันและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ